ไหนว่าไม่เคยเล่นสนุกไง ไหนว่าไม่เคยมีความรู้สึก ไม่เห็นจริงเลย เชียวขนาดเนี้ย จะเชื่อได้ไงว่ามีพู่กันคนนั้นคนเดียวอะ แล้วผู้บอกให้ยิ้มไม่ได้ให้จุ๊บ
อันนี้พี่ขอนะ
อันนี้ของผู้
แลกกัน พี่ก็อยากได้ของที่ระลึกเหมือนกันนี่ ยังโกรธพี่อยู่เหรอ
ผู้ไม่ได้โกรธ
ยังโกรธอยู่เห็นนะ
พี่เซอร์อ่านใจผู้ได้เหรอถึงรู้ว่าผู้โกรธอะ
อ่านไม่ได้ งั้น ผู้ลองตอบพี่หน่อยสิว่า ผู้โกรธพี่ไหมครับ
ผู้ไม่ได้โกรธ ผู้ เขิน วันนี้พี่เซอร์สนุกไหม
ถ้าพี่บอกว่าที่สุดในชีวิตล่ะ
แค่นั้นก็พอแล้ว แค่พี่เซอร์มีความสุขอะ ผู้ยอมก็ได้
หมายถึง ยอมให้พี่จูบ
หมายถึง photo booth